หลังพระเยซูตรัสเช่นนั้นจบ พระองค์ทรงมองขึ้นบนสวรรค์แล้วตรัสว่า
พระบิดา ถึงเวลาแล้ว ขอทรงมอบเกียรติสิริให้พระบุตร เพื่อเขามอบพระเกียรติสิริแด่พระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจเหนือผู้คน เพื่อพระบุตรจะให้ชีวิตนิรันดร์แก่ผู้คนของพระองค์ ชีวิตนิรันดร์คือการรู้จักพระองค์พระเจ้าแท้องค์เดียว และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงส่งมา ข้าถวายเกียรติสิริพระองค์ในโลก โดยทำกิจที่พระองค์ทรงมอบสำเร็จ พระบิดา ขอทรงมอบเกียรติสิริต่อหน้าพระองค์ ซึ่งข้ามีร่วมกับพระองค์ตั้งแต่ก่อนมีโลก ข้าสำแดงให้ผู้คนที่พระองค์ทรงมอบให้ พวกเขาเป็นของพระองค์ และพระองค์ทรงมอบให้ข้า เขาเชื่อคำพระองค์และรู้ว่าสิ่งที่ข้าให้ข้าได้จากพระองค์ ข้ามอบคำสอนที่พระองค์ทรงให้ข้าและเขารับไว้ เขาเชื่อมั่นและรู้ว่าข้ามาจากพระองค์ เขาเชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้ามา ข้าอธิษฐาน เพื่อเขาไม่ใช่เพื่อโลกแต่เพื่อคนของพระองค์ เพราะเขาเป็นของพระองค์ ที่ข้ามีเป็นของท่าน ที่ท่านมีเป็นของข้า เกียรติสิริข้าเกิดขึ้นมาแล้ว และข้าจะไปหาท่าน ข้าจะไม่อยู่ในโลกแต่พวกเขายังอยู่ พระบิดาบริสุทธิ์ทรงคุ้มครองเขาด้วยอานุภาพแห่งนามพระองค์ นามที่ทรงมอบแก่ข้า เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวเช่นพระองค์กับข้า ตอนข้าอยู่กับเขา ข้ารักษาเขาให้ปลอดภัยโดยนามที่พระองค์ทรงมอบให้ ข้าปกป้องเขาไม่มีสักคนสูญเสีย ยกเว้นผู้เดียวที่ต้องพินาศ เพื่อเป็นจริงตามคัมภีร์ บัดนี้ข้าจะไปหาพระองค์และข้าพูดขณะอยู่โลก เพื่อเขาจะได้ความยินดีของข้าอย่างเต็มเปี่ยม ข้ามอบคำสอนพระองค์และโลกเกลียดเขา เพราะเขาไม่ได้เป็นของโลกเช่นที่ข้าไม่ใช่ของโลก ข้าไม่ได้ขอให้นำเขาออกจากโลก แต่ขอทรงช่วยปกป้องให้พ้นจากผู้ชั่วร้าย ข้าไม่เป็นของโลกฉันใดเขาก็ไม่เป็นของโลกฉันนั้น ชำระเขาให้บริสุทธิ์โดยความจริง พระวาทะ เป็นความจริง ข้าส่งเขาไปในโลกเหมือนพระองค์ส่งข้ามาในโลก เพราะเห็นแก่พวกเขาข้าจึงชำระตนให้บริสุทธิ์เพื่อพวกเขาจะได้รับการชำระแท้จริง ข้าอธิษฐานเพื่อเขาและเพื่อผู้ที่จะเชื่อข้าผ่านถ้อยคำเขา เพื่อให้พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน พระบิดา ให้เขาอยู่ในเรา เช่นพระองค์ทรงอยู่ในข้าข้าอยู่ในพระองค์ ให้เป็นหนึ่งเดียวเพื่อโลกได้ชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้ามา ข้ามอบเกียรติสิริเขาเช่นพระองค์ทรงมอบข้า ให้เขาเป็นหนึ่งเดียวเช่นพระองค์และข้าเป็นหนึ่ง ข้าอยู่ในเขาพระองค์ทรงอยู่ในข้า เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งบริบูรณ์ และเพื่อให้โลกรู้ว่าพระองค์ทรงส่งข้ามา และพระองค์ทรงรักเขาเช่นพระองค์ทรงรักข้า พระบิดา พระองค์ทรงมอบเขาแก่ข้า และข้าอยากให้เขาได้ติดตามข้า เพื่อให้เขาเห็นเกียรติสิริข้า ซึ่งพระองค์ทรงมอบแก่ข้า และความรักพระองค์ต่อข้าก่อนมีโลก พระบิดาผู้ชอบธรรม โลกไม่รู้จักพระองค์แต่ข้ารู้จัก และเขารู้ว่าทรงส่งข้ามา ข้าทำให้เขารู้จักพระองค์ และข้าจะทำเช่นนั้นต่อไป เพื่อความรักพระองค์ต่อข้าจะอยู่ในพวกเขา และความรักของข้าอยู่ในพวกเขา
เมื่อพระองค์อธิษฐานจบแล้ว พระเยซูทรงไปกับเหล่าสาวกและข้ามหุบเขาคิดโรน